เฮ้ยพี่ต้นทำอะไรอ่ะ
ก็ปิ้งขนมปังอะดิ เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆอ่ะเขามีเครื่องปิ้งขนมปังแถมมาให้ด้วยนะ
จะบ้าเหรอ นี่มันไม่ใช่ที่ปิ้งขนมปัง นี่มันที่ชาร์จมือถือของรถรุ่น ORA07 คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อย่างแรกรถคันนี้มีดีไซน์เรียบหรูขอบโค้งคล้ายกับรถเทรนด์ดังแถวๆยุโรปล้อเป็นรูปอุ้งเท้าแมวน่ารักมาก ข้างในรถไม่เหมือนใคร มีที่ปิ้งขนมปัง เอ้ย มีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายด้วย แค่ใส่ลงไปตรงนี้ มีคอนโซลกลางรูปตัว T ที่ปกติอยู่ในซุปเปอร์คาร์เท่านั้น มีปุ่มปรับโหมดสปอร์ตตรงพวงมาลัยแบบนี้ ท้ายรถเปิดได้ 3 วิธี เปิดจากข้างใน กดปุ่มตรงนี้ หรือจะใช้ kick sensor ก็ได้ แต่ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะ เอาไหม
ทำดี
นอกจากนี้รถคันนี้ยังมีระบบจอดอัตโนมัติให้อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นจอดเข้าซอง จอดเทียบข้าง ทำเองได้หมดเลย จะมีเฉพาะในรุ่น Long Range Ultra และรุ่น Performance เท่านั้น ถ้าเป็นรุ่น Long Range จะวิ่งได้ไกลถึง 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ราคา ORA07 ตอนนี้เริ่มต้นที่ 189,000 บาท ส่วนราคาประกันชั้น 1 เป็นมิตรมาก เริ่มต้นที่ 26,000 บาทเท่านั้น เพราะเราไม่รู้เลยว่ารถแต่ละรุ่นต่างกันแค่ไหนยังไง รู้ไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ